ใครได้ไปบอกว่าคุ้มแน่นอนนะคะสปอยเลอร์หลังแบบนี้นะคะ สีดำนะคะ แล้วก็และนี่นะคะ ด้านหลังนะคะก็ดันออกมานะคะ มีที่วางนะคะ แก้วน้ำให้สองช่องนะ แล้วก็ที่พักแขนแบบนี้นะคะ จากปกตินะคะ ราคา ห้าแสนกว่าบาทพิเศษสำหรับคลิปนี้เท่านั้นนะคะ เหลือเพียง สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับ สิบ สายแรกที่โทรเข้ามาที่ สวัสดีค่ะ น้ำชาสามเหลี่ยมออโต้ค่ะ วันนี้น้ำชาอยู่กับ Honda Civic แต่งคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสาม ค่ะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ หรือเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ กับราคาพิเศษสุดๆ ภายในคลิปนี้นะคะ จากราคา ห้าแสนกว่าบาทนะคะ ลดเหลือเพียง สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยของรถคันนี้กันค่ะ กระจังหน้านะคะ สีดำนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Honda สีแดงแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าหล่อมากนะคะ ถัดมาที่ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ เงาวับนะคะ แล้วก็แถมมีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ด้วยนะคะอ่า ถัดมาที่ล้อแม็กกันเลยนะคะ ลงแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางดันลอปอ่า แม็กเงานะคะ บอกเลยว่าเท่นะคะ ใครได้ไปบอกว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ถัดมาที่กระจกข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ยาวๆ ทรงยาวนะ แบบนี้สวยๆเลยนะคะ บอกไปด้วยว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่จับนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีคิ้วกันสาดประตูมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยด้านในกันค่ะ และภายในห้องโดยสารด้านในนะคะอ่า เริ่มด้วยที่เบาะนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ แบบปรับแบบไฟฟ้านะอ่าไปด้านหน้าด้านหลังได้นะคะ ปรับเอนได้นะคะ แบบนี้เลยนะ เบาะหนังเขานะคะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตะเข็บได้นะคะ สีขาวค่ะ อ่ะ แล้วมาที่คอนโซลหน้ากันนะคะ คอนโซลหน้าเป็นคอนโซลหน้าสีดำนะคะ แล้วก็มีหน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบนี้นะคะ แล้วก็นี่จะเป็น Multi Information Display นะคะ แสดงเรือนไมล์กับแสดงผลการขับขี่นะคะ แล้วก็ถัดมาที่คอนโซลกลางนะคะ ก็มีปุ่มนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็โทรเข้าโทรออกรับสายได้ด้วยนะคะ นี่แล้วก็มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ปรับได้นะ แล้วก็ช่องใส่ ซี ดี มาให้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะเป็น แอร์ นะคะ ออโต้นะคะ ปรับได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีช่อง power outlet มาให้ด้วยนะคะ สิบสอง โวลต์นะคะ เห็นไหมเอ่ย นะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า ตากล้องเห็นไหมคะ แบบนี้นะ อ่า แล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้นะคะ ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ แบบใส่ของวางโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นแบบเกียร์แถวตรงนะคะ และก็เบรกมือนะคะ เป็นสีแบบนี้นะคะ สีทูโทนเนาะ แล้วก็นี่นะคะ อ่า ช่องวางแก้วน้ำค่ะ อ่า แบบปิดได้แบบนี้นะคะ ไม่ใช้เราก็ปิดไว้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของตรงนี้มาให้อีกนะคะ อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ บอกเลยว่ากว้างมากนะคะ ช่องเก็บของ โอ้โห ใส่ของได้เยอะนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนั้นมาให้ด้วยนะคะ อ่า และนี่นะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็น Civic แต่งใช่ไหมอ่า มีลำโพงนะคะ สองด้านแบบนี้นะคะ อ่า บอกเลยว่าเท่นะคะ เท่มากนะคะ กับลำโพงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เรายังไม่จบแค่นั้น เรามีปุ่ม Econ Mode ค่ะ รักโลกมาให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่า เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยของด้านในด้านหลังกันค่ะ และในส่วนของภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ บอกเลยว่า legroom นะคะ ในส่วนของ legroom กว้างขวางนะคะ แล้วก็ยืดขาได้สบายมากเลยนะ อ่ะ แล้วก็ headroom นะคะ เหลือพื้นที่เยอะมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะนั่งให้ดูนะ น้ำชาสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ แต่ก็ยังเหลือแบบพื้นที่เยอะมากๆนะคะ แบบกว้างขวางแล้วก็ไม่อึดอัดเลยนะคะ และนี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ดันออกมานะคะ มีที่วางนะคะ แก้วน้ำให้สองช่องนะ แล้วก็ที่พักแขนแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าข้างในนะ ไม่อึดอัดเลยอะ สบายมากๆนะคะ อ่า แล้วก็ยังยืดขายังเอนหลังนะคะ ได้แบบพื้นที่เหลือๆเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะ รถเรามีรับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไมล์แน่นอนค่ะ ถ้ามีหรือตรวจเจอเรายินดีซื้อคืนเต็มราคาเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยของด้านท้ายกันค่ะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะ บอกเลยว่าแต่งหล่อมากๆนะคะ กับสปอยเลอร์หลังแบบนี้นะคะ สีดำนะคะ แล้วก็ ไฟนะคะ รมดำนะคะ แล้วก็โลโก้ Honda สีแดงแบบนี้นะ มีเซ็นเซอร์นะคะ มาให้สองจุดนะคะ บอกเลยว่าหล่อมากคันนี้อ่า แล้วก็เป็นท่อแต่งนะคะ เท่มากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ อ่า โห กว้างมากนะคะ ภายในที่เก็บสัมภาระนะคะ บอกเลยว่าจุของได้ เยอะเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ เรามาดูด้านล่างนะคะ แล้วก็ชุดยางอะไหล่นะคะ แล้วก็ชุดแม่แรง มาให้ด้วยนะคะ อ่า แต่สำหรับใครที่เปลี่ยนไม่เป็นนะคะ เรามีบริการนะคะ วารันตีเครื่องและเกียร์นะคะ หนึ่ง ปีเต็ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ เราจะไปหาถึงที่นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะคะ เรามีบริการไปหาคุณถึงที่แน่นอนนะคะ อยากรู้รายละเอียดและราคากันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดและราคากันค่ะ สำหรับรายละเอียดและราคานะคะ Honda Civic สองพันสิบสาม นะคะ หนึ่งจุดแปด อี เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย คันนี้นะคะ จากปกตินะคะ ราคา ห้าแสน กว่าบาทพิเศษสำหรับคลิปนี้เท่านั้นนะคะ เหลือเพียง สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ให้สำหรับ สิบ สายแรกที่โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม สาม สี่ สี่ เก้า หก สาม นะคะ หรือจะติดต่อนะคะที่ at slmkk นะคะ แอดไลน์มาคุยกันนะคะ น้ำชารอตอบอยู่นะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากดูรถคันนี้ตัวจริงนะคะ สามารถมาได้ที่สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นค่ะ หรือใครนะคะอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมานะ เรามีบริการนะคะ ส่งรถถึงที่เซ็นเอกสารถึงที่นะคะ เอกสารครบเอกสารผ่าน เรามีบริการรถสไลด์นะคะ ไปส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้ม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดการติดตามรถสวยๆจากเราสามเหลี่ยมออโต้สำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้สำหรับวันนี้น้ำชาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ